ปิง พี่อะปิงแบบปิงหมาหมาอะปิงแบบวิ่งวับวับเลย เหมือนตอนพี่ปิงอะพี่แม่งวิ่งวืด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 ผมไม่รู้จะยิงไง
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแต่แสบแบบนี้อีกแล้ว โอ้พี่สปีดไฟ
อ๋อ อ๋อจับมัน
ผมอยู่ ผมอยู่ในเมืองพี่พี่ฟ้าเดี๋ยวนะ พี่เห็นป่ะไอ้เหี้ยนี่ปิงป่ะพี่เห็นป่ะมันวิ่งวับวับอะ เอาวิ่งกลับมาปกติแล้ว
เด็กกูเจอแล้วตรงห้าง เขียน
ได้พี่นะใช่ปะ
เกือบวิ่งม้าไปแล้ว
โอ้พี่ฟ้าเกินไปไอ้เหี้ยขับม้าภาษาอะไรเนี่ยพี่
ได้
จับมันส่งตำรวจพี่จับมันส่งตำรวจจับมันส่งตำรวจ ยิงมันทิ้งพี่ยิงมันทิ้งมันจะได้
ได้เลย
ผมผม
ยิงเลย เต็มเลยอะ
อ่าเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
พี่ฟ้าดิ้นดิ้นพี่ดิ้นดิ้นดิ้น
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
มันปนตังค์มีมั้งปะ ตาย
เสมอไม่พลาดแล้ว
มันไม่ได้ปนตังค์พี่ใช่ไหม
เออ ตั้งแล้ว ไอ้เหี้ยแล้วไอ้เหี้ยนั้นได้ของไปแล้ว
ได้แล้วพี่
อ๋อไอ้ของนั่นคือของกู
อะไรวะหมวกเหรอ
ไม่ใช่เว้ย
อะไรพี่ นี่
สวย
กูจะกลับ พี่เฮียเนี่ยมันเป็นอริกับผมอยู่ไหมพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมา โอเคไป
เฮีย
อยู่ด้านซ้ายมือ ตรงไป
พี่บอก บอกแล้วซ้ายไปแล้วตรงอะ
เออ ตรงไป เฮ้ยอยู่ซ้ายซ้ายซ้ายมืออยู่ฝั่งสะพานม่วง นั่นน่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคละ ผมแล้วผมแล้ว แต่เราอ้อมไปเอามันก็ได้พี่ไม่รู้จะวิ่งทันมันเข้าเข้าวันนี้ก่อนปะ
มันอยู่ในอู อู
อย่าให้กูมีอย่าให้กูมีรถนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะบิดไปไปกระถีบม้ามึงให้ล้มเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
ไปได้สองคน มันมันมันไปทางขวา
มันเข้านี่แล้วพี่
เออมันเข้าเนี่ยพี่ได้ยินเสียง
พี่คอยฟังเสียงให้ผมหน่อยแล้วกัน
อยู่ด้านขวาวะ คืออะไรวะอยู่ข้างหน้า เองหันขวา
ผมว่าอยู่
พี่ได้ยินเสียงม้าร้องด้านขวาเออ
เอ้ยผมได้ยิน น่าจะขวาแหละผมไม่มั่นใจนะเฮียไม่รู้เสียง ไม่รู้เสียงทิปหรือเปล่า
เสียงมันเบาๆวะ หรืออยู่ในถ้ำวะ เฮ้ย ด้านซ้ายจะปิดไฟ
เฮ้ยสปีดไฟก็มาวะ ตบไหมลูก
เกิด
ทำไม อะ
ตรงตรงไปตรงมา
เดี๋ยวเลยเฮ้ย ใช่ป่ะน่ะเฮ้ย
ใช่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 
มันใส่หมวกไม่มีตัวนี้
ใช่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  เอาเอาเอาเขต
โอ้โหโอ้โห ของดีเฮ้ยพี่ ไปมึงไปเฮ้ยพี่นี่ไงเหี้ยเนี่ย อะไรเหี้ยอะไรอะไรหนุ่มจะปิดไฟแล้วคุยอะไร ฟ้าไปขายของพี่ไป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 
ไปไปไป
ขึ้นมามา
เจ็ด
มาพี่ ฟ้าไม่ใช่พี่ฟ้าไปไปดิพี่ไปไปไป
โอ้แมวกัดตีนโอ้
โอ้เบาๆหน่อยวะ โอ้โหมาก
ไม่ระเบิด
คุณเกดที่ผมหายไปผมรวยมากเลยเว้ยได้ตังค์จาก
เนี่ย
TikTok อ่ะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ได้อีกสองพัน
มาเลยเฮียกูก็ได้แทบทุกวันอะทุกวันนี้เฮีย
ผม พ่อพ่อผมซื้อโทรศัพท์ใหม่ก็เข้าทางเลยอะรีเครื่องแล้วก็ใส่โค้ดเรื่อยๆอะ
เอาถ้ารี
มันจำไว้นี่มันจำคีย์คีย์นี่ไว้นะมันจำคีย์โทรศัพท์ไว้ต่อให้มึงรีมันก็ไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
เอ้าทำไมมันได้อะวันนี้เพิ่งทำมันก็ได้อะ
ได้เหรอวะถ้ารีเครื่อง
โทรศัพท์ กูว่ากูว่า
มันได้มันได้
กูว่ามึงมึงทำทิปอะไรเหี้ย
จะดูปะล่ะ มีหลักฐานเนี่ย
<laughs> ได้นะ <laughs> ได้เอามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ทำทิป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรไปหาแม่
โอเค
ถ้ารีเครื่องทำได้ดีก็ก็ดี
โอ้พี่ได้ <laughs> เขาเรียกว่าโกงไหมพี่เขากันระบบไปนะ
เป็นไปรับจ้างอ่ะก็รีเครื่องแล้วก็ใส่โค้ดเรื่อยๆ
พี่ฟ้าผมได้มาห้าร้อยสามสิบเลยว่ะ นั่นพี่ฟ้าบอกพี่เอ้ยม้าที่จอดตรงนั้นพี่อ๋อไม่พี่มานั่งกันสองคน
ไปไปไป
มา มามาหาทิปกันพี่โอ้ม้าอีกตัวหนึ่งมาละ
พี่พี่แบงค์มันขอผมสองร้อยเฮีย จะเอาไปกดผลโมจิผมบอกว่าเดี๋ยวซื้อให้ไอ้แบงค์เล็กอะซื้อผลโมจิให้แบงค์เล็ก สามร้อยพี่แบงค์บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเอาจากไอ้แบงค์เล็กก็ได้
มันที่กูเนี่ย
อ๋อไอ้สามตัวนี้อันนี้พี่ฟ้าป่ะเนี่ย มันขึ้นเป็นฆาตกรมาพี่
เออ
ไอ้สัตว์ยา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 น้องยายายาอยา หืมหืมไอ้สัตว์ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ย ฟ้าพี่ฟ้า โอ้สวยพี่ เฮีย
เดี๋ยวพี่เขียนรหัสให้นะ
เกือบ พี่ฟ้าไปไปเราต้องรีบหนีออกจากที่นี่นะพี่ พี่ฟ้า ฟ้า
เออ
มามาพี่มา
กูเหี้ยอะไรวะ
ไม่ได้ไม่ได้เลือดเลือดไม่พร้อมรบเลือดพี่อะเลือดผมว่าพอได้เลือดพี่อะไม่ เมื่อกี้ผมมาชนด้วยกะถูกอะไรจริงมันกำลังจะยิงพี่พอดี พี่ฟ้าล่อตีนพี่อย่าให้มันมีค่าหัวมา ลงล่างไงพี่ลงมาลงมา อุ้ยเฮีย ไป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 เดี๋ยว
แต่กูกูมาทำคลิปล่าค่าหัวนะ
เฮ้ยไฟฟ้ามาแล้วมันมาแล้วมันผมว่าพวกเจ้นี่มันรู้อ่ะ มันรู้ได้ไงว่ามันรู้ทิปเหรอ พี่คิดว่าพวกพวกเราควรขึ้นไหม อืมเฮ้ยพี่ฟ้าสปีดแสนสปีดไฟเฮ้ยพี่ผมเจอไปแล้ว มันมันมันยิงคนอื่นอยู่พี่ไปไปเราเป็นฮีโร่กันดีกว่า
เขตแม่ถัง
มันไม่ใช่เข้มเข้มเข้มพี่แม่
อ๋อ
พี่ผมพี่ผม
อ๋อไข่หมดแล้ว
ใช่คุณเข้มเขตเลยพี่ตั้ง
เขต ชาร์จเลยชนเลยพี่มีลูกซอง
เฮ้ย เฮ้ยสปีดไฟสปีดไฟ ฮ่าฮ่าฮ่าโดนทีลูกโดนทีโดนที ต้องปรับภาพสูงกว่านี้ นี่บันทึกบันทึก ตุ๊บป่องซะ ตุ๊บป่องซะลูกตุ๊บป่อง
ถามถามเพื่อนก่อน
ไอ้เหี้ยไม่ตอบกูเดี๋ยวกูโบกแม่ง ไอ้เหี้ยเคยคลายพี่จะมาขอมันเต็มตัวเลย ไอ้เหี้ยได้ของเต็มตัวแน่นอนพี่เฮ้ย คุณคุณป่ะพี่เฮ้ยเฮ้ย บ้า บ้ามันยิงทิปแล้วพี่ เอาไปเอามาปะ
ได้ได้ได้
เฮ้ยเฮ้ยพี่บ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่าตรงอย่าตรงกับกับสปีด ตามหลังมา โอ้พ่อเนี่ย ไม่ต้องตะโกนก็ได้นะแม่
รหัสชั้นชั้นสอง
อะไรนะพี่
มันมีรหัส
ก็มันคือกันอีกรอบหนึ่งไงพี่กันว่าพี่ไม่ใช่คนโกงหรือบอทไง
อ๋อ อีเมลเราใช่ไหม
ใช่ เพื่อยืนยันไงมันจะส่งไปทางอีเมล เฮ้ยพี่พี่ฟ้าพี่ฟ้าเฮ้ย ตกลงตายพี่เหลือเพื่อนมัน
ไม่นะแม่
ว่ายน้ำเหรอว่ายน้ำเหรอว่ายน้ำเหรอ
ขึ้นมาเลยเหี้ย
พี่ฟ้าลงล่างเลยมันมันมันจะลง
เดี๋ยวพี่เอา Gmail ไว้
เดี๋ยวพี่
ไอ้ที่ เป็น
พี่ฟ้ามีคนด้านล่างคนหนึ่ง ฟ้ายิงมันเหรอพี่ พี่ฟ้าพี่ฟ้าตายแล้วดูจากตรงนั้น
แป๊บนึง
อือฮึ พี่ฟ้าอ้าวพี่ฟ้าไปนรกแล้ว
เออใช่เหรอแม่
<laughs> พี่ฟ้าเดินสปีดไฟเลยเลยฮะ
กูส่งรหัสอยู่ไง
อ๋อมันถามใช่ไหมพี่ว่ายังไง
มันถามว่ารหัสไม่สหายแบบ กูบอกไปมึงอะหายไปเองให้กูทำไง
พี่บอกมันเลยใช่ปะ พี่เขียนไม่ว่าอะไรแบบเออหายไปเองนึกว่านึกว่าโกงไง
เออนั่นแหละ
แล้วเขาบอกว่า
มันก็บอกขอรหัสชั้นสองแค่นั้น จะปิดไฟอยู่ไหนครับ
มันยิงพี่ตะนี่มันมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่ เขียน
เช่นมายิงนายอำเภอ
มันโดนหนึ่งดอก สองดอกโอเคมันตายแล้วพี่
มันมีพวกด้วยเหรอ
อืมมีพวกอันนี้อันนี้พวกอันนี้มันมาล่าพวกเราไหมพี่ วาย วายไหมสัตว์วายที่เอาไปฟาดตูดอะไรเงี้ย
มันบอกกูว่า
Why you know
ไม่มีปืน